โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผม จากนั้นส่ง Open ID กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 30 ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นกล่อง 100% สกิน Ultimate นั่นเองก็ลุ้นรับสกิน Ultimate นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับกล่องสกิน Ultimate 9 คูปองด้วยนะครับกิจกรรมนี้เนาะก็ไม่รอช้าเดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกันนะครับ นี่นะครับผมพอเข้ามาที่ร้านค้านะครับกดที่ item นะครับผมนี่มันก็จะมีกล่องนี้นะครับผม กล่อง 100% สกิน Ultimate นะครับ900 คูปองเนาะก็คือเปิดเพื่อลุ้นรับ1สกินถาวรที่เรายังไม่มีนะครับก็จะประกอบไปด้วยสกินของลิกเตอร์เทวนาร์ลิเลียนานะครับลอเรียลบูคองไวโอเลตไอริ มาลอด คิกซี่แล้วก็คิวเลนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะรวมไปถึงถ้าเกิดเรามีครบทุกสกินแล้วจะได้100เพชรนะ ก็กล่องนี้มัน900คูปองราคามันค่อนข้างแรงนะครับผมแต่มันจะมีอีกกล่องหนึ่งที่มาสุ่มนะครับก็คือกล่องนี้กล่องสกิน Ultimate กล่องละ9คูปองนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้รับสกินเหมือนกันเลยนะครับผมรวมไปถึงกล่องนี้เรามีโอกาสได้รับเหรียญด้วยนะครับผมเนี่ยโดยเหรียญสกิน Ultimate พวกนี้เอาไปแลกของรางวัลได้ก็คือแลกสกินได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเลยแล้วกันในการแลกรางวัลนะครับผมกดตรงนี้แล้วก็กดคำว่ากล่องสกิน Ultimate นะครับผม ก็สกินลิกเตอร์นะครับสกินนี้อยู่ที่30เหรียญเนาะสกินเทวนาสกินหมาป่าก็อยู่ที่30นะครับลิเลียนาก็30ลอเรียลก็30ไอริก็30นะครับผมส่วนสกินวูคองไวโอเลต คิกซี่ก็จะอยู่ที่22เหรียญเนาะรวมถึง2สกินนี้ด้วยคิดว่าน่าจะอยู่ที่22เหรียญนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเหรียญรางวัลที่เรามีโอกาสมาแลกนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการสุ่มกล่องนี้และกันกล่องละ9คูปองนะครับผมมาสุ่มดูเนาะว่าเราจะมีโอกาสได้รับสกินหรือเปล่านะครับโอกาสที่เราเปิดแล้วเราได้รับสกินอยู่ที่ 0.25% เท่านั้นคือน้อยมากๆเลยนะครับผม ส่วนเหรียญ skin อยู่ที่ 10.01% นะครับชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin อยู่ที่ 34% แล้วก็เพชรอยู่ที่ 55.74% นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ skin ที่ rare ๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็น2 skin นี้นะครับผม skin ของลิกเตอร์กับ skin ของเทลนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู skin ก่อนเลยละกันนะครับนี่นะครับลิกเตอร์ก็จะเป็น skin นี้นะครับผม ถือว่าค่อนข้าง rare พอสมควรนะครับ skin นี้แล้วก็สวยด้วยเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดู skin ของเทลนะครับ นี่ครับผม skin ของเทลก็จะเป็น skin นี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ มาไม่รอช้าแล้วผมก็ขอทำการเปิดสุ่มเลยละกันนะครับผมกล่องที่1นะครับมาลุ้นกัน จะได้อะไรนะครับ เหรียญไหมโอ้โหได้เพชรมา20นะครับผม กล่องที่2นะครับเปิดไปทีละกล่องเลย จะได้อะไรได้เพชรมาอีก10นะครับผมกล่องที่3ละ มันค่อนข้างออกยากนะครับผม ได้เพชรมาอีก20กล่องที่4นะครับผม จะได้อะไรไหมเนี่ยเหรียญก็ออกยากเนาะ 10% เองได้อันนี้อีกแล้วเพชรอีกแล้วนะครับผมกล่องที่5กับกล่องที่6นะครับเปิดทีเดียว2กล่องเลย ได้ไหม ต้องมาแล้วล่ะ skin โอ้โหไม่ออกนะครับได้เป็นชิ้นส่วน skin แล้วก็เพชรมานะครับผม ต่อไปกล่องที่7กล่องที่8นะครับผม มาลุ้นกัน ออกยากพอสมควรเนาะโอ้โหได้เพชรมา30นะครับผม2กล่องสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะเปิดแล้วเพราะว่าคูปองผมหมดแล้วเนาะมา2กล่องสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันจะได้อะไร ได้เหรียญ skin มานะครับผมมา1เหรียญละ ก็เหรียญค่อนข้างออกยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่า rate มันอยู่ที่ 10% เองเนาะสำหรับเหรียญส่วน skin นะไม่ต้องพูดถึงเลย 0.25% นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันมารีวิวการเปิดกล่อง Ultimate คร่าวๆละกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้ skin ชัวร์ๆก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ900คูปองเนาะก็ราคามันค่อนข้างลดลงนะครับผมโดยปกติ skin พวกเนี้ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 เนาะสำหรับ skin Ultimate อันนี้มันลดเหลือ900เนาะมันก็จะสุ่มด้วยสุ่ม skin ที่เรายังไม่มีนะครับอาจจะมีโอกาสได้รับเป็น skin 2 skin นี้เป็น skin ค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันมารีวิวคลิปนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับการเปิดกล่อง skin Ultimate นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับรวมไปถึงตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกมผ่านทางเว็บแล้วนะครับใช้แค่ Open ID เท่านั้นสะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผมโอเคใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ